เอนญ่า เอนญ่า ทำอะไร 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 ทำอะไรอยู่ ฮะ เราทำอะไรอยู่ เป็นไรเป็นไร เป็นไรอะไรติดคอ ฮะ อะไรติดคอ อะไรติดคอเรา เฮ้ย อะไรจะบินเหรอ จะบินเหรอ เอ้ยจะบินเหรอเอ้ยจะบินเหรอ เอ้ยจะบินเหรอ เอ้ยจะบินเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
ร้องอะมาเบะเบะ อ่ะ อืมเอาบินโอ้บินเอาบินโอ้ โอ้ เออ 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 เออเอาบินบินบินโอ้ โอ้ ใส่จมูกเหรอ เอ๊ะ เป็นไง เครื่องบินลงยังฮะ อือหือ
น้ำตาเล็ดเลย
อะไร อืมอืม อืม ชื่ออะไรฮะ จะบินนะเอาบินอ่า อืมอืมอืม อ่ะบิน อ๋อ อ่ะบิน บินอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้ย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 หนูจะบินไปไหนเนี่ยฮะ อืม อ่ะรดน้ำต้นไม้หน่อย รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ อืม อืมน้ำไหลเยอะ อืม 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 อืมรดน้ำต้นไม้หน่อย อ่ะพรมน้ำมนต์พรมน้ำมนต์มามีหน่อย อืม อืม อบน้ำมนต์ให้พร อืมให้พรจากนางฟ้า อืม
พอแล้ว
อืม
เข้าตาด้วยนะ
<laughs> เนี่ยมามีดุนะเนี่ย มันเล่นอะไรเนี่ย มามีดุ นี่นายทำอะไร
เอ็นยา
พี่นายทำอะไรใส่ละ
เฮ้ย ไม่พ้นไม่พ้น
อืม
อุ้ย
อืม
โอ้ย
อืม อืม
ให้เราสับบังอะ
เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหมเนี่ยฮะ อ่ะเครื่องจอดเครื่องจอดตุ้ม เครื่องจอดแล้ว เครื่องจอดแล้ว ทำไงต่อ จอดอาหารของเล่นไป
โยกโยก
ตุ๊กตาเยอะมากของเรา เอาไหนดี อันนี้อันนี้มีเสียง ไม่ทำอะไรมันอยาก
ซี พี อาร์
อ๋อ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ตุ๊กตา อืม อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยแล้วแหละ อร่อยครับแหละ อร่อยครับแหละ ไงเบื่อปลาแล้วอ่ะ นะ เบื่อปลาแล้วอ่ะ
อีกอันนึงก็ต้องจับนี่มันดัง